นี่เครื่องพันนี่ก็พันอันนั้นก็พันเออ
อ๋อเครื่องพัน อันนี้เฮ็ดหลายบ่เฮ็ดจักอย่าง
ห้างเบี้ยงน้อย มีจอกกระพันแล้วก็หมากกระพันอันห้างเบี้ยงน้อยกระพัน
พันนัดบ่
พันอัด
วันที่สองสมโพธิเด้อมาเด้อมาสมโพธินำกัน
บ่
เอาบุญเอากุศลนำกันเด้อญาติโยมบ้านอื่นบ้านไกล
ตอนแรกมือสองคำเหรอ
ตอนแรกของมือสองคำมันสมโพธิแม่นสมโพธิพระและกาแฟมายังพี่น้องเอ่อที่ข้าผู้มีศรัทธาอยากมาบวชเป็นพราหมณ์เป็นซี่กะเจริญพรเข้ามา
สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มื้องานเตรียมบุญบานเนาะใกล้สิฮอดบุญบานแล้วพุ่นมื้อนี้เฮาก็เอาเขาออกมาเนาะเป็นข้าวเปลือกพี่น้องเพื่อนละสอบนี่ก็บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสเพิ่นเตรียมงานอยู่เนาะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสมโภชเด้อพี่น้อง
ได้แล้วนี่ชีวิตตัง
เฮ็ดหยังนี่การออกเบ้งบ่
เฮ็ดกัน
อ้าวบ้านเฮาเตรียมบุญพี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่ในอีหลาชัว
<laughs> กำลังกำลังเริ่มพี่น้องเสาตัวนี้กำลังเอามาสี่สอบเนาะอันนี้ของเพิ่นเตรียมแม่นพี่น้องบักหลายๆเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดหยังปะนิด
มันตกดัง
ตัวนี้คือหยังเพิ่นเดิน
อันนี้เขาเอิ่นเพิ่นว่าจอกเครื่องพันในฐานนี่เครื่องพันนี่ก็พันอันนั้นก็พันเออห้างเบี้ยงน้อย
อ๋อเครื่องพัน อันนี้เฮ็ดหลายบ่เฮ็ดจักอย่าง
มีจอกกระพันแล้วก็หมากกระพันอันห้างเบี้ยงน้อยกระพัน
พันนัดบ่
พันอัด
มื้อใดสมโภชวันที่เท่าไหร่
วันที่สองเดือนที่สองสองสี่
อันนี้เป็นใบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ใบมักมี
เครื่องในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเนาะที่เป็นใบบักหมี่เด้อพี่น้องแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างตอนนี้กำลังเริ่มเฮ็ดอยู่
ท่านพ่อหกอันนี้เฮ็ดขนาดนี้ได้ละ
เอาเดี๋ยวเราสิไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องในเบิ่งนำกัน บรรยากาศการเตรียมบุญบ้านแมดเนาะ บ้านของบ่าว SAKDA เอง ทางนี้ เฒ่าแก่อาวุโสเพิ่นกำลังเตรียมงานอยู่
เยี่ยมงานบุญ รับดา เดือดชามเอาไม้ โอ้คำ
พี่น้องเฮาสิพามาเบิ่งบ่อนสมโภชพี่น้อง บ่อนที่ว่าเตรียมสมโภชเนาะ ผู้ใดอยู่บ้านใกล้เคียงก็ สามารถมาได้เนาะมื้ออื่น คือว่าวันที่สอง วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ บ่อนนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่อนนี้จะเป็นบ่อนครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งเนาะ เอาเอามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
พันก็แล้วป้องปันกงเช้าว่ะ
<coughs>
เฮ็ดไข่หมักเบ้ง ไข่หมักเบ้ง
เฮ็ดคันมักเบ้งใหญ่บ่
แม่ ไข่หมักเบ้งยายเด้อ
คันมักเบ้งใหญ่นี่เฮ็ดจักกันคันมักเบ้งใหญ่
บุญบ้านแม่เด้อบุญบ้านแม่เด้อมาเบิ่งมาชมเด้อ บุญบ้านแม่ใส่ ใส่ซิมกาคู่นึง ใส่ตะลาคู่นึงใส่ในหนองอีกคู่นึงบนสิส้มโพดนี่แหละ
นี่เด้อพี่น้องมาเบิ่งฟางเพิ่นกำลังปาดปาดกกล้วยอยู่เนาะเฮ็ดคันมักเบ้ง
เสียไข่หมักเบ้งใหญ่
นี่คือคันมักเบ้งใหญ่เนาะ
ใส่
ใส่ซิมใส่สลาเด้อ
ใส่ซิมใส่สลาเด้อ
ตอนนี้ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว
เฮยอดโซฟาเด้อ
มาไว้ซ่า
มันบ่ทันแล้ว
ลักษณะทั้งทั้งในมันก็จะเป็นจังซี่เนาะเฮ็ดเป็นโค้งไว้แล้วก็
อันนี้ยังเห็นเป็น
เอาต้นกล้วยหรือว่ากาบกล้วยมาติดไว้
เราบอกว่าบ่บ่อันเบาบ่ถือก็แล้วว่าเอา
นี่เพิ่นจะยิบไว้เนาะพี่น้องเนาะให้มัน
ค่ะ เอามา
เป็นหูปเป็นทรง
ไว้ซ่าเจ้าไปเบิ่งอันลุงในอัน เฮาเตาแม่อาคนบ่มาบวช
กับเอา
เตา มาไว้ซ่าเบิ่งเตาแม่
ไม่สั่งเอ้ย
มาไหวซาเจ้าไปเป่าหัวเขาแม่มกคน พออยากมาไหวซาเจ้าไปเบิ่งเตาแม่มกคน ก็มา จะมันกิ่งหัวขึ้นที่แย่แตกเหยียบเตะ ไปอ่ะ คนมาไหวเอาก่อน
อ่าเอามาเบิ่ง นี่เป็น พระที่ เตรียมสมโภชเด้อพี่น้องจะเป็นพระองค์นี้จะเป็นพระแกะสลักหินเนาะ นั่นจะเป็นพระรอขนาดใหญ่เนาะเป็นพระ สร้างมา กำลังสำเร็จปีนี้พี่น้องแล้วก็เตรียมสมโภชเลย คือว่าบ้านเราสักดาบ่มีงานบุญใหญ่เนาะปีนี้กำลังจัดใหญ่ เอาสีมาถ่ายบรรยากาศหอบวัดเลยพี่น้อง
ว่างขายขา
โอ้ สบายดีวะนุโอ
โอ้ยบุคอยสบายมาได้
้
พี่บางสำเทาชวน
โอ้ฮักขนาดเนาะช่วงนี้เนาะ อันนี้เป็น บรรยากาศวัดเด้อพี่น้อง เบาซิน เบาซินคนโกวันแมดเนาะ ทางนี้กำลังเตรียมใหม่เตรียมตอกพี่น้อง อาทีมาถ่ายบรรยากาศ บ้านๆเนาะ บรรยากาศเตรียมบุญ ทางนี้กำลังเฮ็ดบอนนางสมโพธิเพิ่มพี่น้อง คาดว่าบอนที่เฮ็ดแล้วนะจะบ่พอก็ มาเฮ็ดเพิ่มเติม
ยังขี้ขานเนาะ
นี่ประธานเพิ่นนั่งสูบยาอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาบ่ได้ซอยน้ำหมู่ดอก <laughs> มาฝนก้นยาสูบ
เป็นนางเบิ้ง
นี่ก็เห็น มีบริการตัดผมพี่อีกพี่น้อง <laughs> อยู่วัดอยู่ว่าเนาะ สั่งเพิ่มเด้อพี่น้อง สั่งเพิ่มบริการตัดผม อ่ามาสอบถามลุงจ้านเนาะวันนี้ มือหมอลำเรื่องมาแม่นมือได้ลุง
มือ หกคำหกคำ
หกคำเนาะหรือว่าวันที่วันที่สามแม่นบ่
วันที่สาม วันที่สาม
บุญบ้านนี่มีหยังแหน่มีวงดนตรีมีหมอลำเรื่องบ่คณะใด
มีวงดนตรีมีหมอเรื่องคณะ
ดอกผ้าเพชรพ้นทอง
ดอกผ้าเพชรพ้นทองแล้วมัน หมอตาใหญ่แล้ว
<laughs> ถือว่าปีนี้จัดใหญ่สมควรเนาะ
โอ้ยของใหญ่เว้ย ของบุญสมโพธิพระถึงยอดสภาพ่อมันของใหญ่ ซองใหญ่เลยสำหรับปีนี้
พี่น้องเฮาปีนี้ก็สิได้เบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้องหลังจากบ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่องมาหลายปีเนาะอยู่บ้านแมด ปีนี้
หลายปีแล้วบ่ได้เบิ่ง
ปีนี้จ้างหมอลำเรื่องมาเลย
เป็นงานบุญใหญ่ ได้เบิ่งหมอลำเรื่อง คณะใหญ่ อันใหญ่สุดยอดของเขตใต้ที่ปากเซ่ สองคำไหมเนาะ
ตอนแรกมือสองคำเหรอ
ตอนแรกของมือสองคำมันสมโพธิแม่นสมโพธิพระและกาแฟมายังพี่น้อง เบคาผู้มีศรัทธาอยากมาบวชเป็นพระเป็นซี่กาเจริญพรเข้ามา ความกินความท่านน้ำกันอยู่กับชาวบ้านแม่ตลอดเมื่อนั้น เป็นมือสมโพธิพระ ขันเป็นเดือนเล่านี่สิแม่น หาคำ เนาะเดือนเล่าหาคำ แต่มาเรื่องมันหกคำแรงมือหกคำมันยุกยอดโซฟา แต่ก็ผู้ใดมีใจศรัทธาอยากมาเป็นสภาพอยากมาเป็นเจ้าศรัทธาก็มาร่วมงานย่อยอดโซฟาในต้นเมื่อนั้นก็เจริญพรมา เหมือนกัน
ครูบามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะครูบาประจำบ้านแมดถือว่ามีองค์เดียวอยู่บ้านแมด อ่าเอามือนี้เขาสิติดตามครูบา มีแน่สิถาม สบายดีครูบา
เออสบายดี
อ่ามื้อนี้มาสอบถามครูบาเนาะว่า บ้านเฮานี่มีมีหมอลำเรื่องแม่นบ่
แมน
วันที่ใดเนาะ
วันที่สาม เดือนกุมภา
วันที่สาม
ปีสองเสาหา
หมอลำเรื่องนี่จ้างคณะใดมาครูบา
เพชรดอกดอกฟ้าเพชรพุทธทอง
ดอกป่าเพชรพ้นทอง ปีนี้จ้างมาจากล้านครูบา
สามสิบสอง
นี่พี่น้องถือว่าปีนี้มีการจ้างหมอลำหลอกลำเรื่องมาเนาะ อ่าผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำเรื่องก็ วันที่ วันที่สามพี่น้อง
วันที่สองสมโพธิเด้อมาเด้อ
หมอ
มาสมโพธินำกัน เอาบุญเอากุศลนำกันเด้อญาติโยมบ้านอื่นบ้านไกล อืม
จ้างหมอลำเรื่องนี่จ้างจักล้านกันหน่อย
สามสิบสอง
โอ้สามสิบสองล้าน ถือว่าหมอลำเรื่องนี่เปิดสอดแจ้งเลยแม่นบ่
แมน แปดโมงปิด
แปดโมงเช้า
แมน
โอ้สอดแจ้งเลยใกล้ว่าแจ้งเนาะ
อืม
ครูบ้านี่เป็นครูบ้าคนดังเนาะถือว่าดังใน TikTok มาอยู่บ้านแม่ ถ้าไป อ่าลิ้น TikTok ก็สิคุณนาคุณตาเพิ่น
เอา
ครูบ้าเพชรเด้อพี่น้อง เอาบ่ได้ถามหลายเนาะมื้อนี้ก็ถามเพียงเท่านี้เนาะ
สาธุนำเด้อ